สวัสดีครับ อยู่กับแก๊งหญ้าคาบาดปากนะครับ วันนี้แล้วก็จะมาทำน้ำไต่เชือกนะครับ ผมต้นน้ำครับ
ผมฟีนครับ
ผมไททันครับ
เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์การทำเชือกไต่น้ำกันกันครับ อุปกรณ์ก็คือมีแก้วน้ำ
เชือกหอวัสดุ
เชือกห่อวัสดุ และ เทปกาวครับ แล้วก็น้ำ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันครับ ขั้น
ขั้นตอนที่หนึ่ง นำเชือกมาเอาเทปมาติดกับแก้วทั้งสองใบครับ รอนะครับ โลกนะครับ ใช้เวลานานหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับหนึ่งเสร็จทั้งสองไปแล้วนะครับ
และมันและมันก็จะได้รูปร่างลักษณะอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ต้องเราก็ต้องเทน้ำใส่แก้ว แก้วนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเทกันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะมีหกนิดหน่อยนะครับ ก็ผมขอขอโทษด้วยนะครับ
นะครับ ก็จะได้ น้ำ ครึ่งขวดอีกครึ่งแก้วนะครับ
เหลืออีกครึ่งแก้วเราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ส่วนที่เหลือก็หกหมดนะครับแล้วก็ ขอบคุณครับ